ฉันมาเปลี่ยนวิวอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เรามาบ้าน เรามาเยี่ยม ญาติผู้ใหญ่กันนะคะ มาดื่ม กาแฟ โอ้ย นั่นมีสวนสตรอเบอรี่ด้วย พี่นี นี่นะคะ เดี๋ยวเราพามาดูสวนสตรอเบอรี่นี่ค่ะ นี่นะคะสวนสตรอเบอรี่ นี่นะคะ ลูกแดง ลูกยังใหญ่ ทุกคน โอ้โห ลูกใหญ่มาก นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ